สวัสดีครับเพื่อนๆ Aoo Run มาอีกแล้วครับ ในตอน เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับผม เปิดเรื่องอย่างนี้ครับผม วิ่งจนผอมไปแล้ว นี่ กินเยอะๆหน่อย นี่ เหล่านี้ครับ เป็นคำพูดที่ผมโดนมาตลอดครับ ในเวลาทั้งหมดที่วิ่งมาในชีวิตการวิ่งนะครับ ประกอบกับมีเพื่อนถามมาว่ากินน้ำกินข้าวกินเกลือแร่ยังไงระหว่างวิ่งยาว ผมเลยคิดว่าทำเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องการกินเนี่ยแหละครับ เอาแบบละเอียดละเอียดกันไปเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนอาจต้องการเห็นภาพชัดๆ และที่ผ่านมาผมอาจไม่ได้ลงรายละเอียดชัดนะครับ กับคนที่อาจจะยังไม่เคยไปยาวๆ อาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าวิธีปฏิบัติมันยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ขออนุญาตให้ background ก่อนนะครับ background ครับ ก่อนมาวิ่งนะครับ ก่อนมาวิ่งคือตัดไป 6-7 ปีที่แล้วนะผมก็กินทุกอย่างที่ขวางหน้าครับเหล้าเบียร์ครับ ทุกอย่างครับ ยังไม่ถึงบ่ายโมงครับ ผมก็ซัดเบียร์แล้วครับ ทุกวันครับ ตอนนั้นราศีอาเซียมาแล้วครับ พุงเพิงมาแล้วครับ แขนเขินนี่มาแล้วครับ แก้มคอมาหมดแล้วครับ น้ำหนัก 80 กว่าๆครับผม พอมาวิ่งแล้วผมเริ่มสนใจการวิ่งยาวเนี่ยครับ ผมเลยศึกษานะครับว่ามีวิธีไหนไหมที่คนเราจะวิ่งได้ยาวๆนานๆอะไรเงี้ยนะฝึกหัวใจก็แล้วอะไรก็แล้ว จนไปเจอเรื่องการ Fat Adapt ครับ Fat คือไขมันนะครับ Adapt คือดัดแปลงนะครับ ก็คือการวิ่งโดยใช้ไขมันครับผม โป๊ะเชะเลยครับ จับจุดใหญ่ใจความที่ผมจับได้ก็คือร่างกายคนเราเนี่ย จากเดิมที่เราดึงพลังงานจาก carb เนาะ carbo มาใช้เนี่ยมันมีจำกัดครับ มันมีจำกัด แต่การดึง fat มาใช้ดึงไขมัน มันได้นานกว่าเป็นหลาย ๆ เท่าเลยครับ หมดไม่หมดไม่รู้แต่นานกว่าเป็นหลายเท่า ผมชอบตรงนี้มากครับ ผมก็ฝึก Fat Adapt ครับ ผมค่อยๆ ลดแป้งครับ ลดการกินข้าวขาวครับ ฟังดีๆนะเพื่อน ข้าวขาวไม่ใช่ข้าวทุกชนิดนะ ข้าวขาวคือข้าวขัดสีนะครับ ผมลดการกินข้าวขาวลงนะครับ จนร่างค่อยๆ เปลี่ยนมาดึงพลังงานจากไขมันออกมาใช้ได้จริงครับผมนะครับ จนในที่สุดไม่ต้องกินข้าวขาวอีกต่อไปเลยนะครับ แต่ carb ยังกินอยู่นะครับ carb carbo กินจากอะไรครับ จากข้าวไม่ขัดสีคือข้าวกล้องครับ กราโนล่าครับขนมปังโฮลวีตอะไรพวกนี้ครับ ก็คือเรียกว่า carb ดีนั่นเอง carb ดีนะครับ ส่วนกับข้าวกินหมดทุกอย่างครับ ผักเผือกหมูเหมือเนื้อโปรตีนเกลือแร่วิตามินกินหมดครับ นะนั่นคือการฝึก Fat Adapt ของผมนะครับ ฟังจะคล้ายๆคีโตครับ แต่ไม่ได้เคร่งจัดขนาดว่าต้องอัดไขมันเข้าไปด้วย ผมไม่ได้อัดขนาดนั้นขาหมูหนังๆอะไรผมไม่กินนะครับ จุดสำคัญคือน้ำตาลข้าวโพดนะครับ น้ำตาลในน้ำเชื่อมที่เขาใส่กาแฟกันน้ำตาลสำเร็จรูปเนี่ยมันมาจากข้าวโพดนะเท่าที่ผมรู้นะ กระบวนการดัดแปลงนะพวกนี้ต้องตัดเลยครับ น้ำตาลนี้ตัวสำคัญต้องตัดครับนมเค้กอะไรเงี้ยต้องตัดครับไอติมเลิกกินครับ แต่กินน้ำตาลจากผลไม้สดได้ครับ ผลไม้สดจริงๆนะครับ ผม เล่าวิธี Fat Adapt ของผมให้ฟังคร่าวๆนะครับ ถูกผิดยังไงต้องขออภัยเพราะผมไม่ได้ทำนานแล้วครับ ผลลัพธ์คือ100 โลแรกเที่ยงคืนยันบ่ายอีกวันผมไม่ต้องกินอะไรเลยครับ <laughs> โคตรดีเลยครับ ผมมากินตอนเช้าไข่ต้มครับ8 โมงเช้านะ แล้วก็หนมอะไรนิดหน่อยที่งานเขามีโคตรอร่อยเลยหนมหวานหนมอะไรนิดหน่อยผมก็ จิบจิบกิน จบบ่ายโมง13 ชั่วโมงกว่าๆไม่ได้กินข้าวจานอะอย่างเงี้ยไม่ได้กินนะครับ ไม่ต้องกินมันไม่หิวอ่ะมันวิ่งได้เรื่อยๆนะนี่คือผลลัพธ์ของการ Fat Adapt ของผมในตอนนั้นนะครับ หลังจากนั้นผมก็ยังวิ่ง Fat Adapt มาอีกเป็นปีๆเลยนะครับ ผลดีอีกประการที่ผมชอบมากคืออะไรรู้ไหมครับ ไม่ต้องเจลครับ เจล Energy เจลสองซอง อันนี้โคตรดีเลยครับ save ตังในกระเป๋าอย่างเยอะครับ ซองแม่งตั้ง60-70 บาท ช่วงนั้นผมก็ก้าวเข้าสู่ช่วง peak ของการวิ่งผมแล้วนะครับ ก็คือวิ่ง 30 โลติดๆได้ทุกวันเลยครับ และทำความเร็วด้วยนะครับ 30 โลสัก3 ชั่วโมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ทุกวันครับ วิ่ง ultra 60 โลจาก 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 กี่ชั่วโมง 5 9 10 11 12 1 2 3 6 ชั่วโมงอ่ะ ไม่ต้องกินข้าวครับ กินอะไรรู้ไหมครับกินแอปเปิลเขียวครับ <laughs> ผมชอบกินแอปเปิลเขียวหั่นเป็นชิ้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 นๆนะ แล้วหยิบง่ายเคี้ยวง่ายเคี้ยวไปวิ่งไปได้ด้วย แล้วก็เติมน้ำเติมเกลือแร่อย่างเดียวครับ วิ่ง ultra จบค่อยไปหาข้าวเช้ากินตอนบ่าย 3ครับ อย่างนั้นครับ ต่อมาผมวิ่งร้อยทุกสัปดาห์ติดกันเป็นเดือนเดือนหลายเดือนนะครับ ไม่ต้องเจลครับ ช่วงนั้นผมตัดขาดเลิกคบกับเจลไปเลยครับ เจลที่บ้านผมเคยตุนไว้ผมบริจาคให้เพื่อนหมดเลยครับ แต่ว่าต้องกินข้าว เพราะว่าในช่วงวิ่ง100 โลทุกเสาร์ช่วงนั้นน่ะมันวิ่งออกข้างนอกไงมันเลือกของกินไม่ได้ เข้าร้านตามสั่งเจอเจ๊เจออะไรก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องกินข้าวบ้างอะไรบ้างครับ การกินแบบเนี้ย ผมกินได้ไม่จำกัดมื้อเลยนะครับ Fat Adapt เนี่ย วันๆกินบ่อยไม่ได้กินเยอะ กินบ่อยชิบหายนะครับ ผลของการ Fat Adapt นอกจากผมวิ่งยาวได้อย่างอิสระ ผมชอบมากคืออิสระคือไม่ต้องห่วงเจล ไม่ต้องห่วงจะหิวกี่โลไหนหมด ที่สำคัญคือไม่หมดครับ มันคือความลีนครับ มันคือความผอมลงเองครับ ไม่ได้ตั้งใจผอมครับ ก็คือเพราะฉะนั้นถึงจุดนี้ผมจะตอบที่สิ่งที่คอมเมนต์หลายท่านที่ทักมาตลอดนะครับ ผอมไปแล้ว วิ่งจนผอม อย่าเลยครับ เรื่องทักในเรื่องรูปร่างคนอะไรเงี้ย ขอร้องเถอะว่าไม่มีประโยชน์นะครับ ทักว่าแบบโอ๊ยผอมไปกินข้าวบ้างกินอะไรเงี้ย แล้วแหมก่อนจะทักใครก็ก้มมองพุงตัวเองก่อนแล้วกันนะครับ กับอีกเรื่องคือสมัยนี้ครับ ไม่มีใครตายเพราะผอมนะครับ นอกจากเป็นโรคผอมโรคคลั่งผอมอะครับ ส่วนใหญ่จะตายเพราะกินครับ ถูกไหมครับ ที่ตายกันเนี่ยเพราะของที่เอาเข้าปากเป็นส่วนใหญ่กี่โรคต่อกี่โรคนะครับ ถูกไหมครับ อันนี้ไม่ได้มา defend ความผอมความ lean ความอะไรนะครับ ผมบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจผอมครับ ผมตั้งใจจะวิ่งยาว ผลพลอยได้มันคือความ lean เองครับ จนถึงช่วงตกต่ำครับ ตกต่ำช่วงหายฟิตครับ ช่วงเลิกตั้งมั่นแล้วครับ บาดเจ็บอะไรเงี้ย เฟลนอยอะไรกับเรื่องชีวิตอะไรเงี้ย กลับมากินแม่งทุกอย่างเลยครับ <laughs> กินเยอะด้วยครับ จากไม่ใช่แค่ข้าวสองจานนะครับ ตามด้วยเค้กไอติมขนมหวานนี่อย่างชอบเลยครับขนมหวานกะทิอะไรพวกนี้ชอบมากครับนะครับ น้ำหนักดีดกลับไป 70 กว่าอีกครั้ง ตอนผมผอมสุดน่าจะ 63 นะครับ ช่วงที่ผมดีดขึ้นไปอีกก็ 70 กว่า เกิน 75 ครับ จะกลับไปแตะ 80 อีกแล้วครับ เรียกว่าเลิกสิ้นเชิงเลยครับ Fat Adapt bye bye ครับ Endurance ไปไหนแล้วไม่รู้ครับ ไม่เหลือครับ ตัดมากลับมาจากนรกครับ <laughs> คือการกลับมาวิ่งใหม่ครับ ตอนนี้ผมกลับมาวิ่งใหม่จากช่วงอกหัก <laughs> อกหักการวิ่ง ได้เป็นปีแล้วนะครับ สร้างหัวใจใหม่ Endurance ใหม่นะครับ แต่เรื่อง Fat Adapt หรอ ก็ยังครับ <laughs> มันยากครับ เราคุมความอยากไม่ไหวครับ เราก็ติดกินข้าวไปแล้วครับ ติดกินของหวานไปแล้วครับ ผมก็ช่างแม่งครับ ผมก็กินแม่งหมดเหมือนตอนเนี้ย กินทุกอย่างปกติครับ แถมมาม่า เบียร์ ไอติม เค้กข้าวทีสองจานข้าวขาวครับ คราวนี้ข้าวขาวก็กินครับ ไม่สนแล้วข้าวกล้องข้าวเกิ้งอะไรหายากชิเป้ง ก็กินแม่งทุกอย่างครับ มาถึงปัจจุบันแล้วครับนะคำถามที่เพื่อนน่าจะรออยู่คือ ปัจจุบันวิ่ง 50 โลกินยังไง อย่างนี้ครับผมเริ่มอย่างนี้ครับ ตื่นมาครับตี 5 6 โมงนะครับ ตื่นตี 5 6 โมง น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าก่อนสำคัญสุดเลยครับ กินเข้าไปเลยครับ เยอะๆบนปากบูบกินเข้าไปเลยเยอะๆเสร็จแล้วตามด้วยเวย์ครับ ผมกิน whey isolate นะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันทำให้นี่มั้งนะ whey isolate นะครับ เวย์หนึ่งสกู๊ปครับ น้ำ250 มิลครับ ตามด้วยกาแฟดำหนึ่งครับ นะครับ และขี้ให้เยอะที่สุดครับ <laughs> พยายามครับ ขี้ให้เยอะ ขี้หมดออกมาก็เดินป้วนเปี้ยนพยายามเอาอีกสักทีหนึ่งนะครับ แต่ไงก็ไม่หมดครับ ยังไงก็ไม่หมด ระหว่างทางกำลังจะไปวิ่งเนี่ยวิ่งประมาณ8 โมงอะไรเงี้ยนะ ก็กินน้ำเรื่อยๆครับ กินน้ำเยอะๆครับ เอาละวิ่ง8 โมงครับ ก่อนวิ่งก็ไมโลกล่องหนึ่งครับ ไมโล130แคลครับ กล่องเล็ก130แคล เริ่มวิ่งประมาณ8 โมง8 โมงกว่านะครับ ตลอดทางเริ่มออกน้ำจิบๆครับ จิบๆหรือจะยังไม่มีก็ได้ครับ ช่วงนี้ร่างกายเรายังสดยังอะไรอยู่นะครับ น้ำก็ไม่ถือก็ได้ ถ้าวิ่งกรุงเทพก็ไปหาเซเว่นเอาอะไรเนี่ยครับ5 โล ผมจะหยุดนั่งดื่มน้ำจริงจังครับ <laughs> ไม่จิบจิบเอาล่ะ โลที่7-8เอาล่ะ ถ้าเจอ KFC ก็มันบดครับหนึ่งแถมหนึ่งครับ ชอบตรงที่มันดูดซึมเร็วไม่ปวดขี้ครับ KFC มันบดนะครับ ถ้าไม่เจอ KFC ก็ลากไปอีกประมาณ 10 โลครับ ช่วงนี้เริ่มหิวแล้วครับ ก็กินอาหารเคี้ยวครับ ถ้าไม่เจอ KFC นะครับ อาหารเคี้ยวคือข้าวก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้เลยครับนะครับ กินจริงจัง ตามด้วยกาแฟดำช็อตครับช็อตเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับ กันง่วงครับ อีกไม่เกิน 2 โลจะปวดขี้เอาล่ะ ไม่เกิน 15 โลจะปวดขี้รู้เลยนะครับ จะพยายามวิ่งบนเส้นที่มีปั๊มครับ ถ้าวิ่งกรุงเทพก็สบายครับ นอกจากปั๊มแล้วผมก็จะรู้ว่าตึกนี้ มีที่ขี้ดีไม่ดีมีที่ฉีดตูดไหมอะไรจะจำได้หมดแล้วครับ กินเสร็จ กินข้าวเสร็จเนี่ยครับ ดูว่าเครื่องติดไหมครับ นี่ ถ้าเครื่องติดก็ไปต่อครับ ถ้าไม่ติดตามด้วยเจลครับ และเจลเนี่ยจากนั้นก็ทุก 8-10 โลครับ เกลือแร่ใช้ซื้อแบบซองในเซเว่นครับ 6 บาท 7 บาทอย่างเงี้ยนะครับ ต่อน้ำเซเว่น6บาท1ขวดครับ นะครับ ผมก็น้ำ1ขวดเกลือแร่2ซองครับ รวมเป็น20บาทอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนกินซองเดียวไม่อยู่ครับ เนาะก็เป็น2ซอง50โลผมทำแค่นี้เลยครับผม อาจจะมีมื้อสองบ้างนะครับ แต่น้อยครั้งครับ บางทีก็หลัง full บางทีก็ half เองบอกยากครับ มื้อสองขึ้นกับว่าเมื่อคืนน่ะ load ดี load เยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ กับสภาพการวิ่งในวันนั้นนะครับ เดินเยอะวิ่งต่อเนื่องแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมื้อเดียวครับ50โลนะครับ แล้วก็รอจัดหนักตอนจบเลยครับ อีกเรื่องคือสภาพอากาศ แต่สภาพอากาศไม่ค่อยมีผลกับการกินของผมเท่าไหร่ สภาพอากาศมีผลต่อการดื่มน้ำกับเกลือแร่แค่นั้นนะครับทำให้เปลืองน้ำกับเกลือแร่ขึ้นแค่นั้นนะครับ จบ full นี่นะ จบ full ผมกินเวย์เซเว่นก่อนครับ เมจิหรือดัชมิลเวย์ขวด 49 บาทนะครับ ต่ออีก 8 โลก็ชิวๆแล้วครับ จบ 50 ก็อาจจะถ้ามีตังก็เวย์อีกขวดก็ได้ครับมันแพงครับ ถ้าไม่ก็จัดหนักกินข้าวจัดหนักเลยครับ สรุปให้นะครับ <laughs> ว่า ค่าใช้จ่ายต่อการวิ่ง 50 โล 1 ครั้งมีดังนี้ครับ เจลนะครับ 65 คูณ 5 ชึกเท่ากับ 325 บาท ข้าวจานนะครับ ผมให้มื้อเดียวมื้อแรกเนี่ย100แม่งเลย เผื่อต้องกินน้ำกินอะไรด้วย นะครับ น้ำ6บาทครับเซเว่นนะครับ ผมให้ 10 ครั้งเลยครับ 50 โลแล้วยิ่งแดดเยอะๆ นี่เผลอๆมีเกิน 10 นะครับ เอา 10 ครั้งพอ 60 บาท เกลือแร่ซอง 7 บาทนะครับ Royal D นะครับ คูณ 8 ซองแล้วกัน 4 ครั้ง 8 ซอง 56 บาท นมเมจิหรือ Dutch Mill Whey นะครับ 1 ขวด 49 บาท รวมทั้งสิ้น 590 บาทครับผม ไม่รวมค่ารถกลับถ้าไม่วิ่งกลับนะครับ ก็สรุปแล้วในตอนเรื่องกินเรื่องใหญ่นี้ ผมก็ได้ให้background การวิ่งแบบ Fat Adapt กับเพื่อนนะครับ แล้วก็ตอบคอมเมนต์คนที่ทักว่าผอมไปผอมจังกินเยอะๆหน่อยไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้รายละเอียดในการกินเติมดื่มในทริป 50 โลแก่เพื่อนด้วยครับผม ขอบคุณครับ